สวัสดีค่ะวันนี้น้องซาร่าจะพาทุกคนไปกินหมูกระทะอาจุมาสาขารามอินทรานะคะ ตอนนี้น้องซาร่าก็มาถึงร้านแล้วนะคะ นี่ค่ะอาหารที่น้องซาร่าตักมานะคะ มีไก่ทอดมีไส้แล้วก็มีผักมีหมูนะคะ มีกุ้งนะคะ ทุกคนนี่ค่ะสามชั้นพันเห็ดอ่าเข็มทองนะคะ มาค่ะมากินด้วยกันค่ะนี่ค่ะ วิธีกินหมูกระทะของน้องซาร่านะคะ เอาหมูลงในผักแล้วก็เอาจิ้มจีเข้าไปแล้วก็น้ำจิ้มใส่ลงไปแล้วก็ พันๆนะคะ แล้วก็กินเลยค่ะ สาขานี้ของเยอะมากเลยนะคะ มาทานกันนะคะ อาจุมาสาขารามอินทรานะคะอ้ามอร่อยมากเลยค่ะ ทุกคน ก็จะมีหมูสามชั้นมีของเยอะแยะมากมายของสดมากเลยนะคะแล้วก็มีกุ้งดองด้วยนะคะ กุ้งดองกินไม่อั้นนะคะทุกคนนี่ สามสามชั้นพันเห็ดเข็มทองนะคะนี่ค่ะย่างน่ากินมากเลยค่ะ ทุกคน มานะคะ ใครชอบกินหมูกระทะนะคะ หมูกระทะอ่าอาจุมาสไตล์เกาหลีนะคะ มากินด้วยกันนะคะ มีอ่ามีหลายอย่างนะคะ มีกุ้งทอดอ่าอบอ่าหัวกุ้งทอดอบเกลือแล้วก็หัวกุ้งทอดซอสเกาหลี ไก่ทอดซอสเกาหลีนะคะ นี่ค่ะ มีก็มีปลาหมึกสายนะคะปลาหมึกสายแล้วก็หนวดปลาหมึกใหญ่มีกุ้ง กุ้งแม่น้ำแล้วก็กุ้งอ่า กุ้งแม่น้ำแล้วก็กุ้งอ่า แล้วก็กุ้งกุ้งดองกินไม่อั้นเลยนะคะ ทุกคนมาทานกันนะคะ อาหารเกาหลีก็มีเยอะแยะนะคะ กิมจิก็มีนะคะ ทุกคนมาทานได้นะคะ ทุกคน นี่ค่ะน่าอร่อยไหมคะ สามชั้นพันเห็ดเข็มทองย่างหอมๆค่ะนะคะ ซาร่ากินโชว์อีกนะคะ กินโชว์อีกนะคะ นี่ค่ะ หมูวิธีกินหมูอ่าหมูกระทะนะคะ มากินด้วยกันนะคะ อร่อยจริงๆค่ะคำแรกไม่รู้รสต้องคำต่อไปค่ะคำที่สองก็เหมือนเดิมค่ะ หมูกับผักแล้วก็กิมจิ ลองอยู่หนึ่งคำ อืมอร่อยมากเลยค่ะนี่ค่ะ ของเขาสดของเขามีเยอะแยะอ่า ให้เลือกทานนะคะ นี่กุ้งอ่า กุ้งดองค่ะ กุ้งกุ้งดองซีอิ๊วนะคะ กินไม่อั้นเลยนะคะ สั่งพนักงานได้เลยนะคะ สั่งพนักงานได้เลยค่ะ พนักงานเขาก็จะมาส่งนะคะ พนักงานบริการดีมากเลยค่ะ อ่าอาสาหร่ายนี่ห่อห่อละยี่สิบนะคะอ่าแต่ว่าสาหร่ายนี่ต้องจ่ายจ่ายเองนะคะห่อละยี่สิบนะคะ อันนี้ก็กุ้งทอดซอสซอสเกาหลีกับกุ้งทอดซอสอ่าอบเกลือนะคะ นี่ค่ะ อร่อยมากเลยค่ะทุกคนมีแต่ของอร่อยนะคะ แนะนำนี่ก็หมูสามอ่า หมูสามชั้นอะโคอ่าโคชิงจังนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็ไก่ทอดอ่าใส่ทอดราดซอสเกาหลีนะคะ อร่อยมากค่ะ แล้วก็มีไส้นะคะ อ่าซาร่าก็ชอบมากเลยนะไส้ย่างนี่ค่ะกินเสร็จตามด้วยไอศครีมนะคะ ของหวานไอศครีมสองแท่งไปเลย มาค่ะ มากินด้วยกันนะคะ มาค่ะซาร่ากินโชว์เลยค่ะ ไอศครีม อืม ชื่นใจค่ะขาวโดยตามด้วยหวาน มากินด้วยกันนะคะทุกคน